สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันนะคะในเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามนะคะ แต่เราจะจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ได้ยินครูชัดทุกคนนะ โอเคอ่ะ พร้อมแล้วนะไปต่อกันเลย มาดูตัวอย่างเลยการแยกตัวประกอบอันนี้เราจะจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์เนาะ ทีนี้เนี่ยกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยนักเรียนก็ต้องดูก่อนดีกรีที่เขาให้มาเนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่สองไม่ใช่สามเนี่ยมันจะมากกว่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอเค เราต้องจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองก่อนนะคะก็คือเนี่ยเห็นไหม x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองมันก็คือ x กำลังสี่เหมือนคล้ายๆกับเมื่อวานเลยนะคะทีนี้เราก็อยู่เนี่ยในรูปเดิมเลยก็คือ หน้า ตรงนี้ก่อนนะ แต่ตรงนี้นะคะก็คือหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสองอันนี้ตรงนี้นะคะทีนี้พออันต่อไป เราก็จะได้ว่าอะไรเอ่ยเมื่อกี้เว็บๆมาแล้วใครจำได้บ้างว่าอะไรต่อบรรทัดต่อไป คล้ายๆกับที่อาจารย์บอกตอนแรกเลย อยู่ในรูปไหน เท่ากับเท่าไหร่เว้น
x กำลังสองลบสี่กำลังสองครับ
x กำลังสองลบสี่กำลังสอง ใช่ไม่ใช่อ่ะ บางทีเธออาจจะเข้าใจแบบถูกก็ได้แต่เวลาพูดออกมาแบบนี้มันไม่เคลียร์ไง ว่ามันพูดไม่เคลียร์ไงไหนใครพูดให้แบบเคลียร์ให้ครูหน่อยสิ
เอ็กซ์กำลังสองลบสี่ทั้งหมดกำลังสอง
จ้าถูกต้อง มันจะอยู่ในรูปนี้เลยก็คือ x กำลังสองลบสี่ทั้งหมดกำลังสองมาจากไหนก็คือหน้า ลบหลังทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง อ่าต่อค่ะตอนนี้อยู่ในรูปของ x กำลังสองลบสี่ทั้งหมดกำลังสองแล้วนะคะไปต่อเลยได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยครูอยากรู้มาตั้งต่อไปใครตอบครูได้บ้าง อ่ะเบนเปิดไมค์แล้วตอบสิ
x บวก x บวกสองคูณอยู่กับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองครับ
x บวกสองคูณอยู่กับ x ลบสองแล้วอะไรต่อนะเบน
ทั้งหมดกำลังสองครับ
ทั้งหมดกำลังสอง เราจะได้ต่อก็คือ x ลบสองคูณอยู่กับ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองทีนี้ครูถามที่ที่เบนตอบมาเมื่อกี้ถูกหรือไม่ตอบดี
ถูกครับ
เออ ต๊อบบี้เก่งมาก อย่างน้อยต๊อบบี้ก็ฟังเบนนะเบนเบนดีใจเอาไว้นะ เออ เยี่ยมมากนะคะ ทั้งเบนแล้วก็ทั้งท็อปบี้เลยนะคะเออได้เท่านี้ ทีนี้พอเราได้เท่านี้แล้ว x ลบสองคูณ x บวกสองมาจากไหน มาจากเมื่อวานเลยคือผลต่างกำลังสองถูกไหม หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนั้นตัวนี้ไอ้ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยมันของตัวเดิมก็เอามาเหมือนเดิมเลยแต่เราแยกอะไรเราแยก x กำลังสองลบสี่ตรงนี้ออกมาได้เป็นสองวงเล็บตรงนี้ อันนี้ ความรู้เดิมทั้งนั้นเลยนะคะเอามาประยุกต์ใช้ เราเพิ่มใหม่ไปก็แก้บรรทัดแรกเท่านั้นถ้าหนูแยกบรรทัดแรกได้แล้วทุกอย่างเนี่ยจบแล้วบรรทัดแรกบรรทัดที่สองอ่ะ ถ้าได้ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าบรรทัดต่อไปใช้ความรู้เดิมหมดเลยทีนี้ตรงนี้ตอบได้หรือยัง ตอบหรือยังนี้เป็นคำตอบสุดท้ายหรือยัง อ่าเบนบอกว่ายัง เราก็แก้อะไรคะกระจายกำลังสองเข้าไปในแต่ละวงเล็บเราก็จะได้ว่า x ลบสองทั้งหมดกำลังสองคูณอยู่กับ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองดังนั้นก็จบแล้วตอบได้เลยนะคะ x กำลังสี่ลบแปด x กำลังสองบวกสิบหกเท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองคูณอยู่กับ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองจบแล้วหนึ่งข้อ ได้ไหม มีใครงงบ้างข้อแรก ไม่มีหรอครูว่ามีนะแต่ไม่ตอบ นั้นลองไปดูข้อที่สองจะได้รู้ว่างงหนักกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ไปดูข้อที่สอง ค่ะ ตรงนี้อย่าลืมนะ เดี๋ยวลบอันนี้แป๊บนึง ตรงนี้อย่าลืมนะคะบรรทัดแรกบรรทัดแรกคืออะไรบรรทัดแรกแยกให้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสองส่วนบรรทัดที่สองให้อยู่ในรูปของ a ลบ b กำลังทั้งหมดกำลังสองก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองอันนี้นะคะนักเรียนจำตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะสองอันนี้ที่เราจะแยกนะคะบรรทัดแรกเนี่ยจะได้อยู่ในรูปนี้เลย a กำลังสองเนี่ยลบสอง ab นี่แหละ พอบรรทัดที่สองก็จะได้เข้าอยู่ในรูปของ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองทุกอย่างจบแล้วที่เหลือหนูก็ผลต่างกำลังสองนะคะอ่ะต่อไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเป็นบวก เป็นบวก จงแยกตัวประกอบของ สี่สิบเก้า x กำลังสี่บวก เจ็ดสิบ x กำลังสองบวก ยี่สิบ ห้า เครื่องหมายเปลี่ยนนะข้อแรกเมื่อกี้เป็นลบข้อนี้เป็นบวกนะคะ ทีนี้เรามาดูเลย นะคะมันจะได้เท่ากับอะไรเหมือนเดิมเลย สี่สิบเก้า x กำลังสี่ตรงนี้จัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองก่อนนะคะมันก็จะได้ เจ็ด x ทั้งหมดเจ็ดเอาใหม่มันก็จะได้ เจ็ด x กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง สองตัวนี้ก็คือเจ็ดกำลังสองด้วย x กำลังสองก็กำลังสองด้วยนะคะพอคูณกลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ สี่สิบเก้า x กำลังสี่เหมือนเดิมทีนี้เครื่องหมายเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ข้อที่แล้วอ่ะจะเป็นลบนะคะพอตรงนี้เป็นบวกเห็นไหมถ้าโจทย์เป็นบวกทุกตัว เครื่องหมายจะเป็นบวกแล้วนะคะตัวแรกเราก็บวกอะไรสอง สองคูณหน้ากำลังสองอ่าสองคูณหน้าหน้ากำลัง <coughs> สองคูณหน้าในที่จริง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังสองต้องอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยในตรงนี้นะคะกำลังสองต้องอยู่ข้างในนะคะแป๊บหนึ่งนะ ต้องอยู่แบบนี้นะคะต้องอยู่ข้างใน โอเคอยู่ข้างในแบบนี้นะเราจะได้สองคูณหน้า หน้าของเราก็คือ เจ็ด x กำลังสองคูณหลังหลังของเราก็คืออะไรยี่สิบห้าถูกไหมยี่สิบห้าก็เกิดจากห้ากำลังสองก็เป็นคูณห้าแล้วบวกหลังกำลังสองก็คือห้ากำลังสองบรรทัดแรกโอเคไหม โอเคนะ อ่ะต่อไป เราก็จะได้อยู่ในรูปของหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองอย่างที่ครูบอกว่าหน้าของเราคือ เจ็ด x กำลังสองหนูก็ดึง เจ็ด x กำลังสองออกมาเหมือนเดิม แล้วบวกด้วยหลังหลังก็คือห้าแล้วทั้งหมดกำลังสอง จบเสร็จ เพราะว่าอันนี้ถ้าเป็นบวกมันจะง่ายกว่าลบถูกไหมเพราะว่าผลต่างกำลังสองถ้าเป็นผลต่างกำลังสองเหมือนข้อแรกเราต้องแยกต่อแต่พอเป็นกำลังสองที่เป็นอ่าเป็นบวกเนี่ยมันไม่มีผลบวกกำลังสองถูกไหมล่ะหนูแยกต่อไม่ได้แล้วมันก็คือคำตอบเลยสุดท้ายจบแค่นี้ อันนี้ง่ายแล้วก็อย่าลืม ตรงนี้นะคะเหมือนเดิมเลยบรรทัดแรกจัดให้อยู่ในรูปของ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองอย่าลืมเครื่องหมายนะถ้าโจทย์มาเป็นบวกบวกเครื่องหมายจะเป็นบวกบวกด้วยนะคะ แล้วก็จัดให้อยู่ในรูปต่อก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองทีนี้ถ้าเป็นบวกแบบนี้ครูบอกเลยว่าไม่ต้องแยกต่อแล้วมันแยกต่อไม่ได้มันไม่เหมือนการลบโอเคไหมคะ อ่าโอเคนะ เดี๋ยวครูให้ลองทำเอง ข้อต่อไป มาข้อที่สาม จงแยกตัวประกอบของ x กำลังสี่ลบห้าสิบ x กำลังสองบวกหกร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวครูให้ทำเองสักสองนาทีพอ แล้วเดี๋ยวครูจะเหลยให้ สองนาทีนะคะ อ่าเริ่มเลยเร็วๆ ตอนนี้แปดโมงยี่สิบอีกสองนาที อย่าลืมทำให้อยู่ในรูปกำลังสองก่อนนะ เหลืออีกหนึ่งนาที มีใครเสร็จแล้วบ้าง ไม่เสร็จยัง
ครับ
นะ อ่ะผมครับ โอเค อีกสามสิบวิ อ่ะหมดเวลา มาดูเลย นัชชาไหนลูกสาวอยู่ไหน นัชชานัชชานัชชาบรรทัดแรกแยกได้เป็นอะไรกันลูก
เอ่อ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบสอง x กำลังสองบวกยี่สิบห้ากำลังสองค่ะ
โอเคนี่นะจ๊ะแยกออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะก็คือ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบอยู่กับสองคูณ x กำลังสองคูณยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้ากำลังสองยี่สิบห้ากำลังสองก็คือหกร้อยยี่สิบห้านะคะ x ของเรา x กำลังสองของเราก็คือหน้านั่นเองนะคะโอเคนะคะบรรทัดนี้บรรทัดต่อไป อ่าท็อปบี้ บรรทัดต่อไปได้อะไรกันลูกจะได้อยู่ในรูปไหน
เอ็กซ์กำลังสอง ลบกับยี่สิบห้าทั้งหมดกำลังสอง
เยี่ยมมากท็อปบี้เก่งมาก x กำลังสองลบยี่สิบห้าทั้งหมดกำลังสองซึ่งตรงนี้เป็นผลต่างกำลังสองถูกไหมเราตอบได้ไหม ตอบไม่ได้นะคะเราต้องแยกต่อฉะนั้นครูก็จะถามต่อ วันนี้ไม่ถามใครที คุณเมล x กำลังสองลบยี่สิบห้าทั้งหมดกำลังสองอ่ะแยกออกมาได้อะไร
ครับ x ลบยี่ห้าเอ่อคูณกับ x บวกยี่ห้าทั้งหมดกำลังสอง
ดีดีดี x ลบยี่ห้า x บวกยี่ห้าหรอ ยี่สิบห้าต้องตามให้อยู่ในรูปของอะไรก่อน
อ๋อ x ลบ
อ๋อ
ลบห้ากำลังสอง เอ้ย x ลบห้า คูณ x บวกห้าทั้งหมดกำลังสอง
เยี่ยมมากอ่าเก่งมากเราก็จะได้เป็น x บวกห้าคูณ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองทีนี้มาหน้าต่อไปเราก็กระจายอะไรเข้าไปเลยกระจายกำลังสองเข้ามาเราก็จะได้ คำตอบเลยก็คือ x บวกห้าทั้งหมดกำลังสองคูณอยู่กับ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสองนี่คือคำตอบแล้วไหนมีใครผิดบ้างเราไม่ถามผู้ถูกแล้วเราถามคุณผิดดีกว่า มีใครทำคำตอบได้ไม่ไม่ไม่ตรงกันบ้างคะลูกมีไหม ไม่มีเนาะเออเดี๋ยวบวกคะแนนให้เลยเนี่ย ไปอีกสักหนึ่งข้อดีกว่า ข้อนี้ง่ายๆอ่ะไป จงแยกตัวประกอบของ ยี่สิบห้า y กำลังสี่บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ y กำลังสองบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี่ครูบอกก่อนนะระหว่างเพื่อนทำไปครั้งแรกนะคะบทแรกที่คนที่ไม่ได้เข้าไปทำแบบทดสอบในไอ้ Google Google Form อ่ะที่ครูทำให้เป็นแบบทดสอบออนไลน์สิบห้าข้อไปทำด้วยนะเพราะว่านั้นเป็นแบบทดสอบหลังเรียนครูเก็บคะแนนด้วยนะนั้นนะ แล้วเดี๋ยวพอเรียนจบบทนี้นะครูก็จะสร้างให้อีกหนึ่งแบบทดสอบนะคะให้นักเรียนทำ แล้วครูจะทำแบบทดสอบออนไลน์ให้เธอทำอีกหนึ่งอีกหนึ่งฉบับนะส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำเข้าไปทำด้วยเพราะเดี๋ยวหนูไม่มีคะแนนนะคะลูก โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะเสร็จทุกคนนะ ฟู
ครับ
อ่ะบรรทัดแรกมาเร็วแยกได้เป็นอะไร
เอ่อ ห้า y กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง
เยี่ยม
บวก สองวงเล็บ เอ่อ หก y กำลังสองคูณสิบบวกสิบสองกำลังสอง
เดี๋ยวที่หกวายมาหกวายมาแต่ไหน ฟูหกวายมาแต่ไหน
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาตามครูกลับลาวไม่ใช่หรอ ไม่ใช่สิลูกแล้วหกมาแต่ไหนเมื่อกี้หนูบอกครูว่าห้า y กำลังสองทั้งหมดกำลังสองถูกไหมแล้วบวกสองคูณ คูณหน้าหน้าของหนูคืออะไรหนูก็เอาไปคูณตัวนั้นสิหก y มาแต่ไหนล่ะ
อ๋อครับ
เออ ไม่มีหก y เอาตัวหน้าไปคูณเมื่อกี้อ่าอย่างนี้ เมื่อกี้ฝูบอกครูว่าห้า y กำลังสองทั้งหมดกำลังสองถูกไหมแล้วบวกด้วยสองทีนี้พอเราคูณคูณตัวนี้คือต้องเอาพจน์หน้ามานี่คือเอานี่มาก็คือต้องเป็นห้า y กำลังสองแล้วคูณด้วยหลังหลังก็คือสิบสองแล้วบวกด้วยหลังหลังกำลังสองก็คือสิบสองกำลังสอง ฝูไปเอาเนี่ยครูอยากรู้ฝูไปเอาฮุกมาจากไหน
อ๋อครับครับครับโอเคครับเข้าใจแล้ว
โอเคนะ ทุกคนโอเคนะ
ครับ
วันนี้ไม่ถามใครเทียใครที่ครูไม่เรียกชื่อถามเทียวันนี้ สตางค์คุณยกมือหรือว่าคุณทำอะไร
ไม่ทำอะไร
อ๋อเห็นมือยาวๆคุณได้ตอบหรือยังไงคุณสตางค์ อ้าวซื้อตอบกันนั้นเติบตอบอินดูล่ะเดี๋ยวนอนร้องล่ะไม่ได้ตอบเท่ากับเท่าไหร่สตางค์
ห้า ห้า y กำลังสองบวกสิบสองทั้งหมดกำลังสองค่ะ
อ่าเยี่ยมมาก ห้า y กำลังสองบวกสิบสองทั้งหมดกำลังสองทีนี้ตรงนี้เสร็จแล้วการบวกแยกต่อไม่ได้บวกตอบเลยเรียบร้อยจบการบวกง่ายมากง่ายไหมการบวก ง่ายเนาะเออไม่ยากทีนี้จำเอาไว้นะเวลาแยกไม่ว่าจะอ่าสมมติถ้าเป็นการบวกหนูต้องแยกอะไร หน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลังและบวกหลังกำลังสอง แล้วรูปต่อไปก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง อ่าแต่ถ้าเป็นการลบ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองดูเครื่องหมายดีๆนะคะแต่ว่ามีเนี่ยหลักๆมีแค่นี้เลยสำหรับวันนี้ที่ให้หนูต้องจำนะคะ โอเคนะคะเวลานับถอยหลังกำลังจะหมดแล้วจ้า โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ใจดีอีกแล้วใจดีอีกแล้วถ้าใครเนี่ยลอกไปบ้างเนี่ยสองข้อสองข้อสามข้อเนี่ยข้อสามข้อสี่เนี่ยก็สบายแล้ววันนี้ใจดีไม่มีการบ้านนะคะ โอเคนะมีใครไม่เข้าใจบ้างวันนี้เรื่องเรื่องเรื่องของวันนี้มีใครไม่เข้าใจบ้างเดี๋ยวถามก่อนเร็วๆก่อนจะหมดเวลา มีไหมมีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง เฟรม เฟรมได้ยินครูไหมคะ
ได้ยินครับ
อ๋อมาแล้วเหรอคะเออเฟรมนี้นี่เมื่อกี้หายไปเลยฟิล์มโอเฟรมโอเคใช่ไหมได้โอเคไหมเพราะว่าไม่ได้ถามเฟรมสักข้อเลยเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจบบทนี้ครูบอกแล้วว่าเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบทดสอบส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบของบทที่แล้วไปทำด้วยนะเพราะว่าครูเช็คได้นะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ครูคนทำไม่ทำคะแนนมันจะขึ้นอยู่นะคะ โอเคนะคะอันเดี๋ยวเราไว้เจอกัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะขึ้นเรื่อง อ่าเรื่องนี้เหมือนเดิมแต่จะเป็นดีกรีสูงกว่าสามที่จะให้อยู่ในรูปของผลบวกกำลังสามแล้วก็ผลต่างกำลังสามแต่ไม่เหมือนกับเรื่องแรกแต่คล้ายๆกัน เรื่องอ่าครั้งแรกเราให้มาเป็นกำลังสามเลยแต่รอบนี้จะสูงกว่าสามแต่จัดให้อยู่ในสาม ฟังแล้วงงไหมไม่งงเนาะ โอเคงั้นวันนี้อ่าจบเพียงแค่นี้นะคะให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบบทที่แล้วแล้วก็ทำแบบฝึกหัดย้อนหลังให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ